ครับผมมาที่ชุมชน ที่เดิมนี่นะครับผมชุมชนบ้านตรงเสียครับช่วงนี้อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่นะฮะปีใหม่นี่วิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของแต่ละที่แต่ละทางเมืองเชียงตุงนี่มีอะไรยังไงมาบ้างผมจะพยายามนำเสนอนะครับผม รูปแบบที่แปลกๆนะฮะอย่างที่เราไม่เคยเห็นนะฮะ ตรงนี้นะวันนี้ก็ก็ช่วงอยู่ในเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่วันสังขารล่องนะ บางที่บางทาง บางสถานที่เขาก็จัดประเพณีล่องสังขาร แล้วก็ ประเพณีวัฒนธรรมอีกหลายๆอย่างวันนี้ก็จะเป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับผมในในงานพิธีกรรมพิธีการเกี่ยวกับการส่งสังขารนะครับผม เรียกว่าการส่งเคราะห์ปีเก่านะครับผมการส่งเคราะห์เขาก็จะมีเครื่อง เรียกว่าเครื่องหลากหลายนะ อันนี้ห้องเครื่องบูชาเดี๋ยวห้องอย่างห้องซิเซงนี่ป้าอย่างมดเครื่องส่งเคราะห์เนาะ
เออโซโซโซ
เครื่องส่งเคราะห์จะมี
เป็นยา หับโหลหับพุ่นหับเยอะ
จะมีทั้งฟืนจำลองหญ้าจำลองหลัว
เออแล้วก็เป็นสัตว์สิ่งตัวโวลำไก่เป็ดไก่หมูหมา
อ่า
อ่าวัตถุเงินทอง
อ่า
ทองไม่ใส่เต้น
อ่า
เป็นจอเป็นตุ้ง
ครับผมก็ที่เขาจะไปส่งนะ อ่าแล้วก็จะจะมี อันนี้มันป้ามันป้าตุเจ้าป้าก่อนป้าบา
ป้าป้านี่สลาสง
ฮะ
คุณสงมันไหนก็อาจารย์แกตัวอาจารย์
เอาประจันของก้อยอ่ะอ๋อแล้วบากันเถอะบายังบาเถอะ
เออ ป้ากำกันเนอะกำกันเนอะบุคคลกำมานายคนมาเตรียมเตรียมเนี่ยกำเนอะ
อ๋อ อันว่าจะไปลองที่ไหนไปส่งที่ไหนอันนี้
โอ้ที่สวนตั้งครับที่มันโมปะเนี่ย ที่หัวหวานเหนือเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
สองมันตก
ครับผมเนี่ยพิธีกรรมพิธีการเขานะฮะอ่าเรียกว่าการส่งเคราะห์อ่าส่งเคราะห์ อ่าส่งสังขารส่งเคราะห์มั่งอ่าส่งเคราะห์ปีเก่า ก็เขาจะนำ เรียกว่าสิ่งของจำลองนะฮะ
อ่านี่ก็ใส่เล่นเลย
อ่าสิ่งของจำลองมาครับชาวบ้านฮะแต่ละคนก็จะนำสิ่งของจำลองมากองกองรวมกันไว้ตรงอ่าตรงตรงที่อ่าตรงที่ตะแคะเขาเรียกว่าอ่าตรงที่วางนี้แล้วก็ อาจจะมีอ่าเรียกว่าผู้จารหรือว่า พ่อครูพ่อหมออ่าประจำหมู่บ้านนะ มาทำพิธีแล้วก็จะ ส่งนะฮะตอนช่วงนี้กำลังรอชาวบ้านที่กำลังมาชาวบ้านก็ กำลังเริ่มทยอยกันเข้ามานะครับผม ชาวบ้านกำลังเริ่มทยอยกันเข้ามาเดี๋ยวเขาจะทำพิธีอะไรยังไงนะฮะ จะให้ดูนะครับผม การส่งเคราะห์ปีใหม่เมืองของชาวเชียงตุงนะครับผม ดูใกล้ๆ อาจจะมีหญ้ามีไม่คล้ายหับหลัวหับฟืนจำลองมีหญ้ามีอ่ามีเสื้อผ้าเล็กๆมีอ่าของมีข้าวปั้นเล็กๆนะ มีข้าวเปลือกข้าวสารมีเทียน มีเงินด้วย อ่าบางที่ก็อ่าบางที่ก็จะมีเอ่อคล้ายๆข้าวปั้นเป็นก้อนเป็นสีเป็นรูปนะอ่าดูเขามาใส่ อ่าจะมีเทียนด้วย อ่าช่วงนี้ก็เตรียมรอชาวบ้านมารวมตัวกันนะถ้าชาวบ้านมารวมตัวกันก็จะทำพิธีอ่าเดี๋ยวให้ชมต่อนะครับผม ครับผมชาวบ้านตรงที่นี่ก็อย่างที่ว่านะถ้ามีรวมตัวกันมาก็มีการขายของบริกจิ๊กจ๊อกกันตรงนั้นนะตรงนี้อ่าเป็นการพิธีส่งสการไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ชาวบ้านก็จะนำแตงมาขายนะฮะขายกันถูกๆมาขายตรงที่ตลาดเย็นนะ ลานชุมชนในหมู่บ้านนะครับผมดูเขาขายแตง ก็คงจะปลูกในชุมชนนะครับผม เดี๋ยวลองถามราคาดู ถุงนี้ก็คือก็
อร่อยละ
ถุงในห้าร้อยถุงในห้าร้อยจานก็ประมาณห้าสามสิบห้าสิบห้าบาท เป็นกองแล้วเป็นกองแล้วเนาะเป็น
เป็นเป็นเป็ดอะเป็นเป็ดอะ
มันจะเป็นกองนะกองก็คือ
เอาเป็นกองอะ ปัง
ปลาเหมือนกันนะอ๋อกอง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 ละห้าร้อยจาน ห้าสามสิบห้าสิบห้าบาทนะครับผม ตรงนี้ตลาดเล็กๆก็ถือว่าเป็นทั้งตลาดเป็นทั้งลานทำกิจกรรมพิธีกรรมนะช่วงช่วงนี้ มาคาตยกก็มาทำพิธีกรรมดูต่อนะครับผม
เออเอาไปเอาเองนะ
พิธีการการส่งเคราะห์หมู่บ้านนะฮะส่งเคราะห์ส่งสังขารสังขารล่องอะไรทำนองนั้นนะฮะปู่จารย์มคทายกกำลังทำพิธี
สังขารดองจะได้สองโคนะ
ส่งสังขารเนี่ย
เออ
ส่งสังขารเนี่ย อ่าส่งสังขารไปกันเรียกว่าพิธีการส่งสังขารนะครับผม อ่าวันนี้ที่ชุมก็มีการแห่ขุนสังขารส่งสังขารเช่นกัน อ่า เดี๋ยวเราดูพิธีพิธีกรรมแบบชาวบ้านชาวบ้านเขานะครับผม อ่าเขาจะมีการจุดเทียนสี่มุมนะ อันนี้บ้านไผ่บ้านบ้านก็เฮ็ดไว้นี่เนาะ
เออ
ฮะ บ้านบ้านเฮาเฮ็ดบ้านบ้านบ้านเปิ้นเฮ็ดอยู่อ่ะ
วันเปิ้นก็เฮ็ดเลย
เฮ็ดมันนี่อ่ะ
เออ
อ่า
เนี่ยสังขารไปนี่ลูก
สังขารไปแล้วมาว่าที่ดอยหลวงนี่เขาหยังไอ้เหรอ
เลี้ยงลง
เอาเล่งดงเหรอ
เจ้าเมืองเจ้าเมืองเขา
เล่งจะเมืองเหรอแล้วที่เขาเฮ็ดได้เล่งอ่ะเล่ง
เขานี่เล่นเปียดมาเป็น
เออได้เป็นมาอ๋อ
เปียดมาเปียดของเนี่ยนี่
อ๋อ
เล่นเปียดมาเนี่ยที่ไหนนี่ไปหวานกุ้งปอย
อันนี้อันนี้นี่ส่งสังขารในกูบ้านเฮ็ดมันนี่หมดเนาะอันนี้นี่เฮ็ดเหมือนเฮาเนี่ยเนาะ บ้านไผ่บ้านมันเฮ็ดเนาะ ครับผมก็วันนี้ทุกหมู่บ้านก็จะทำมาตรงนี้นะเรียกว่าส่งสังขาร สังขารล่องกันในวันนี้ครับเดี๋ยวได้ให้ดูต่อนะ
สมัยขา มีสิ่งที่พระปริอุปพุทธเจ้าเป็นเก้าและเจ้า
ครับตรงนี้ก็เป็นพิธีกรรมพิธีการการส่งสังขาร ของชาวเชียงตุงวันนี้อย่างหนึ่งนะฮะดู ที่ชาวบ้านเข้ามาตรงลานหมู่บ้านจะมีพิธีกรรมพิธีการการส่งสังขารในวันนี้นะครับผม ช่วงนี้เรียกว่าปู่จานหรือว่า พ่อหมอกำลังมาทำพิธีนะ ให้สังเกต ให้สังเกตนะครับผม ตรงที่เท้าจะมีการเหยียบมีดนะฮะ แล้วก็จะมีการพรมน้ำมนต์ด้วย ตรงที่เท้าจะเป็นการเหยียบมีดมีลักษณะความหมายอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะลองสอบถามให้นะครับผม น่าสนนะ
วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สังเกตเห็นที่เท้าจะมีเหยียบมีดเหยียบ เหยียบพาเหยียบมีดไว้หนึ่งเล่มนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมอากาสะตะภะปุมมาเทวายมะวาราสติโลกาปาลาเทวาทินันติ
ชาวบ้านก็จะมานั่งชุมนุมนะ ไหว้มือประนมไปตรงไหว้ไปตรงที่กอง
เทวรา
เรียกว่าของของที่จะส่งสังขาร
ลาตายังมัน
นะ อยู่ตรงโน้นวางไว้ตรงโน้นนะ
ชาวตั้งแต่พระเปียต้นโดยสาตั้งที่เพื่อว่าวันตกและวันออกตกไปแด่หอนเนื้อ ขอ
เขาจะมีน้ำมนต์ด้วยนะครับผมมีน้ำมนต์มี
เจ้าของ
คล้ายๆพรมน้ำมนต์คล้ายๆพรมน้ำมนต์แต่บ้านเรานะ
สุเงาธรรมนา อันนาตายังเย่น้ำและเขียนดินส่วนรักษาประทานล้านว่าข้าติดติดวานานา
ตรงนี้เรียกว่าคล้ายๆอย่างมรรคทายกหรือว่าปู่จารย์นะหรือว่าพ่อหมอพ่อ
ไปมาตัว
ผู้รู้นะครับผมกำลังมาทำกล่าวพิธี พิธีกรรมพิธีการการ
ภาพสุขสัม
ส่งสังขารนะฮะเรียกว่าส่งเคราะห์ส่งสังขาร
ตังเขา
ประจำหมู่บ้านนะครับผม
นาคาตาลิเจ้าว่าไรชาวเจตูปะธรรมะกัมมาโภคาสุเจ้าตั้งหลายแกงปีสักการะบูชา แก่หมู่ควานและเทวราตั้งหลายในลูกปืนสักคือมีสุขลาภตั้งหลายทุกขาตั้งหลายก็มาตกแต่งสิ่งบูชา คือแผนปัญญาการของภาคจังมาหากลงได้มีตั้งขายิงใจสัตว์สิ่งจังมาอิงวูควาย หมูมาลายเป็ดไก่เด็ดจ้างใหญ่เสือสิงโคตรนาคำพร้อมสรุปตั้งโลนานา มีตั้งว่าท่าพิงแก่นพาทุขาก็ตกแก่งไว้ชูอนาน ทุขาก็มาปุจาเปียปานทุกสิ่งตั้งเป็นความหนึ่งหลายอัน ปูจาปานทุกอย่างกับตั้งเสืออาวุธหอกลาบหมอกลาบแต่ของหาดีที
อ่าสังเกตนะครับผมสังเกตที่เท้าเขาจะเหยียบดาบเหยียบแดวไว้ตลอดนะครับผม
แดงน้อยแดงไทยมีเงินไหลก็เงินก็คำใส่ฟ้าฟ้าแขนของขึ้นข้ามีลายฝั่งก็มีตังสึงยอง กันดำแดงเท้าหลีเทียนรู้
อ่าตรงนี้มรรคทายกปู่จารย์ก็จะมีการเหยียบเท้าอ่าเหยียบดาบ
มี
อ่าไว้ตลอดเวลานะฮะแล้วก็จะมีการคล้ายๆยังท่องคาถาหรือว่า
ใส่ซ้อม
สวดนะครับผม
สู้ของลายมือ ของกินเรื่องไหลสัมเสียงจอมสัมเสียงหวานกินฝาหวาน
ชาวบ้านก็เริ่มทยอยกันเข้ามานะเอาเรียกว่าเอาเงินเอาปัจจัยเอาของ
เรือแร่หมา
ที่จะส่งคุณสังขารในวันนี้ครับผมเอามาวางกองไว้รถตรงโน้นฮะตรงโน้น
ยอมมาทุกอย่างสิ่งจักมีเป็นสิ่งปัจจาการ ยกมือซ้ายจอมตั้งหกสูเจ้า
ครับผมตรงนี้นะ
ยาโคเจ้า
ชาวบ้านก็จะนำสิ่งของมารวมกันตรงนี้จะเป็น
มาช่วย
อ่าเป็นเสื้อผ้าเล็กๆนะเป็นหญ้าคาเป็นหลัวเป็นฟืนเป็นเงินเป็นช่อตุงเล็กๆอะไรต่างๆดอกไม้ต่างๆเอามารวมไว้ตรงนี้นะ
ขอให้
แล้วก็มานั่งพนมมือหันหน้าเข้า
ตั้งหลาย
อ่าเข้า ไปไปทางที่ขอสิ่งของมาวางนะ
ว่าตังมวล เมื่อว เทพใบล้วนคำเสกกายะคือว่าสุตามุขกาลาที่มากายะ
ตอนนี้ด้านหลัง มัคคทายกปู่จารย์ก็กำลัง กล่าว กล่าวคาถากล่าว
โลกาและกุมมาคือว่าข้อวินาเปียประการ
เป็น เรียกว่า
ปราหิตัวยักย้ายหือไรข้าจิตจิตนี้ไปความดีใช้กามะวองของจิตตักษาเตตอนารักขา
กล่าวคำถวายทานประมาณนั้นครับผม
แห่งสุขาทั้งหลายไปเสียในวันนี้จะมีไปไทยอย่า
เขาจะถือ หนังสือด้วยนะฮะหนังสือแล้วก็ท่องว่าตามหนังสือนะครับผม
อย่ามาอยู่ที่ไกลลาด
เป็นอักขระภาษาไทยขืนนะฮะ
ี อย่ามาบีบเยียนยิงสาวสุขาหูสูงเจ้า สู่จ้าเอาการวายนาออกนี้ไป ไปอยู่ป่าคาตีร่องกวางไปอยู่สีสังตีมือผีสิบแสนปีสุยามาเต่า เก้าล้านปีสุยามาไกลสักตื่นเนอโอมตีปะมันก็สวาหาเทก
ก็จะมีการพรมน้ำมนต์ไปด้วยแล้วก็ท่องคาถาไปด้วยนะฮะ
ปามังมาเพียงตาของบานลูกแกนจิวไฟว่าบาบวาบสีกันใจกูเทียนนี้ผาบมือสีมากูลาว โอโลกีร้อยตันแก่นเต้าผับสีมาด้วยเอกภาษากูก็ผับใบไตดุพาหนีนาแผ่นดินกูก็ผับใบ เก้าดินกูก็เปลี่ยนน้ำเก้ากลางกูก็เปลี่ยนน้ำอยู่ใหญ่กูจากไปความมีหูผีตายไป ไปนี่กูก็เปลี่ยนดาบเป็นตากูจึงขับให้พาบอกกูสองอมสวาเท
ครับ ครับผมว่าไปคาถาแล้วก็จะ
โอมปาตุตากา
พรมน้ำมนต์ไปด้วยนะฮะ
สวาหาเท โอมปิสะลำแขนดินใบว่าบาดสายตาขาดกระเดินคือละคนดีกูไว้ฮือสู่ป่ายไปในป่าเอากาตับต่างผีที่หนีอยากมาไกลผีตายอยากได้จุงฮือหนีปัน จังกลุ่มพันดาได้อยากได้อันเตียวต้องภายกลางกุ้งสู่จุงฮือ คือสู่มีปัญญาอยู่อมปะตูมังสังสวา เทก โอมปะตามังสะเพสกาสาสกาบาดุพุทธามังกาลังสกาสานิ ตัสสะกุวะกันนะสัมหิปามุขังติขังนามามิหังสวาเทก
เขาจะพรมน้ำมนต์ไปตลอดฮะแล้วก็ว่าคาถาไปด้วยเดี๋ยวจะดู
โอมสามังมังสังเอ
ดูบริเวณรอบๆนะครับกว้างๆพื้นที่ โดยกว้างโดยรวมนะครับชาวบ้านทั้งหมู่บ้านนะฮะวันนี้ หยุดงาน หยุดการหยุดงานกันแล้วก็ มาทำพิธีหรือว่าส่งสังขารในวันนี้นะครับผม ชาวบ้านก็มารวมตัวกันตรงนี้นะฮะแล้วก็ อย่างที่เห็นนะจะมีมคทายกมาร่วม ทำพิธีนะครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆในตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เครื่องตัวนี้เขาจะใช้สำหรับส่งส่งสังขารในวันนี้นะครับผมชาวบ้านก็นำมารวมมารวมกันไปตรงกลางลานหมู่บ้านนะฮะ ด้านโน้นก็มัคคทายกก็กำลังประทำทำพิธีกันนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าเขาจะ ส่งอะไรยังไงกันนะครับผม ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านนะครับผมวันนี้ชุมชนเขา เขาไม่ไม่ไม่ไปไหนกันนะไม่ไปทำไร่ทำสวนทำนากันนะฮะเขาถือว่าเป็นวันหยุด ของเขานะครับผม ครับผมเงินที่ชาวบ้านมารวมด้วยช่วยกันออกคนละห้า คนละถ้าบ้านเราก็คนละห้าบาทสิบบาทห้าบาทสิบบาทก็มารวมไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีคณะกรรมการเขารวบรวมเงินเพื่อจะเอาเงินเหล่านี้จ้างหาม เอาเอาเอาตรงนี้ไปทิ้งนะครับผมเอาไปลอยนะครับ คล้ายๆอย่าง ขันส่งนะฮะ ก็จะให้คนกี่คนในจ้างกี่คนหลายก็ สองก็ สองก็แป้อยู่ว่า เอาใส่สำล้ออ่ะจะหามไปถึงแบกนะเอาใส่สำล้อ
กูปองในหามเลย
สมัยก่อนมันหามเนาะ
แต่ก่อนในหามหมดเดียว
เดี๋ยวใส่สำล้อไปก็โซ่กันเดี๋ยวก็ประมาณเนาะ
เออ
อ๋ออ๋อครับผม เอาสมัยใหม่หน่อยนะตรงนี้ใส่สำล้อแต่ก็ตามพิธีแบบแบบโบราณอยู่ เดี๋ยวดูต่อนะฮะ ครับผมสังเกตดูทั้งเด็กผู้ใหญ่ก็จะมาร่วมมาร่วมพิธีในนี้หมดนะแต่ละคนมาก็จะถือเก้าอี้แต่ละตัวแต่ละตัวแบบของใครของมันมาในพิธีด้วยนะฮะเพราะอาจจะนั่งนานนะฮะก็ นั่งตรงกลางลานหมู่บ้านบางคนก็จะนั่งเก้าอี้นะครับอย่างที่เห็นนะ เอาเก้าอี้ใครเก้าอี้มันมา ช่วงนี้ก็มคทายกก็กำลังกล่าวไปเรื่อยๆนะครับผม อาจจะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งหมู่บ้านนะครับผมวันนี้เขาถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งเขาจะไม่ไปไหนกันจะมารวมตัวกันตรงลานหมู่บ้านตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มคทายกแล้วปุจจารก็กำลังกล่าวตรงด้านด้านกลางนะฮะ ตอนนี้ชาวบ้านมานั่งแวดล้อมละ ก็จะพรมน้ำมนต์ไปด้วยนะครับผม ทั้งเด็กผู้ใหญ่ คนเฒ่าชรานะครับผู้หนุ่มผู้สาวมาหมดนะครับผม ในขณะที่เท้าก็ยังเหยียบ มีดอยู่นะครับผม พิธีกรรมพิธีการก็คงใกล้จะเสร็จนะฮะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะฮะเชียงตุงช่วงนี้ปีสงกรานต์ปีนี้มืดครึ้มเมื่อคืนฝนตกนะอ่าแล้วก็จะมีเม็ดฝนตกปล่อยปล่อยลงมานะครับผมท้องฟ้ามืดครึ้มนะฮะ อ่าดูบริเวณรอบๆชุมชนอีกครั้งหนึ่งชาวบ้านที่เข้ากำลังมาร่วมพิธีกันเรื่อยๆนะครับผม แต่ละคนก็ถือเก้าอี้ถือของสิ่งของที่จะมา ร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยนะฮะ เมื่อเช้าไม่เห็นมีคนแต่นี่คนเยอะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ อ่ามคทายกก็กำลังพรมนะฮะ คงจะใกล้เสร็จพิธี อ่าดูนะครับ การสวด ส่งสังขารในหมู่บ้านของเขานะฮะเป็นแบบพิธีโบราณ แล้วก็จะว่าคาถาไปด้วยนะครับผม ผมน้ำมนต์ไปด้วยนะฮะ อ่าดูดูมุมกว้างนะผม อ่าดูมุมกว้าง อย่าดูต่อนะครับไม่รู้ว่าจะเสร็จไปหรือยัง อ่าช่วงนี้ชาวบ้านก็มารวมตัวกันเรื่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับผมเช้าไม่เยอะนะแต่ละคนก็วิ่งมา อ่ามัคคทายกตอนนี้นั่งอยู่ตรงกลางนะครับผม คนที่ทำพิธีนะ ก็เก็บดาบแล้วครับผมเก็บดาบเรียบร้อยนะเอาดาบใส่ฝักเรียบร้อยเมื่อเช้าที่เขาเหยียบไปตลอดนะ คงจะเสร็จพิธีนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเสร็จพิธีแล้วเดี๋ยวไปดูเขาจะอ่าเอา อ่าตอนนั้นไปทิ้งนะอ่าเรียกว่าไปส่ง อ่าไปส่งสังขาร เขาก็จะหามกันมา อ่าหามกันมานะครับผม หามกันไปไหนไม่รู้เดี๋ยวก่อน หามไปตรงนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่า อ่าเขาจะไปที่ไหน เดี๋ยวดูก่อน อ่าตอนนี้ก็กำลังหามเดิน อ่าคิดว่าคงจะเดินบน อ่าวนสักหนึ่งรอบ ประมาณนั้นนะฮะเดินวนชาวบ้านอ่าเดินวนในพิธี อ่าพิธีนะครับผม อ่าให้สังเกตนะ อ่าเดินวน อ่าชาวบ้านก็จะยกมือสาธุสาธุด้วยนะ ครับผมนี่ก็คืออ่าเขาก็ถือว่า อ่า เป็นการส่งสังขารหรือว่าล่องสังขารนะครับผม อ่าคงจะเป็นการเสร็จพิธีชาวบ้านเอ่อคงจะ กลับกันแล้วครับผม ในขณะที่ตรงนี้ก็ อาจะเอาไป เอาไปลอยน้ำมันนะ ฮะ อ๋อก็เพียงแค่ไปส่ง อ่าส่ง ส่ง ส่งสังขารครับผม อ่าชาวบ้านก็เรียบร้อยนะฮะแตกตัวกันกระจายบ้านใครบ้านมันอ่าเก้าอี้ใครเก้าอี้มัน อ่าตรงนี้นะฮะ เก้าอี้ใครเก้าอี้มัน ตรงโน้นก็เอาไปส่งเรียบร้อยนะครับผม อ่าชาวบ้านก็คงจะเป็นการเสร็จพิธีแป๊บเดียวก็หายสลายตัวกันหมด <laughs> ตะกี้นั่งกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่นะ <coughs> เดี๋ยวดูตรงนี้ ขันตั้งขันครูที่มีดาบมีข้าวเปลือกข้าวสารมีธูปเทียนนะครับผม เมื่อตอนสักครู่ที่มคธายกประจาเขาทำพิธีนะครับผม เรียบร้อยชาวบ้านหายแสบ มามาเร็วไปเร็ว ครับผมนี่ก็คือ พิธีกรรมพิธีการส่วนหนึ่งวิถีชีวิต พิธีกรรมพิธีการของ แต่ละกลุ่มชนชาติพันธุ์นะครับผมตรงนี้จะเรียกว่า <coughs> บ้านตรงสี่เมืองเชียงตุงนะครับผม ช่วงในงานเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่นะครับผม แล้วก็จะถ่ายทำที่อื่นมาให้ดูนะขอบคุณครับผม